เอาละครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่เกม Summoners War กับผมนายขนโดยเช่นเคยนะครับและใน part นี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมารีวิวตัวละครที่เพิ่งเข้ามาใหม่แบบสดๆร้อนๆเลยนะฮะซึ่งแน่นอนนะครับว่าในรอบนี้เนี่ยตัวละครที่เข้ามาใหม่เนี่ยเขามาถึงสองตัวด้วยกันนะครับแต่ว่าท่านผู้ชมรู้หรือเปล่าว่าตอนนี้เนี่ยทางตัวเกมเขามีกิจกรรมนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมที่เขาจะแจกตัวละครมาใหม่ให้กับเราแบบฟรีๆเลยด้วยโดยเจ้ากิจกรรมที่ว่านี้นะครับนี่เดี๋ยวผมขออนุญาตรีวิวกิจกรรมก่อนนะโดยให้เรานะครับกดมาที่เจ้าหน้าอีเวนต์เลยนะครับนี่เห็นไหมท่านผู้ชมเขามีกิจกรรมมาใหม่สองตัวด้วยกันนะครับตัวแรกนะครับก็คือกิจกรรม Mentor Thailand นะครับซึ่งตัวนี้เดี๋ยวผมจะยกไปพูดช่วงท้ายคลิปก็แล้วกันส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับนั่นก็คือกิจกรรมที่จะทำให้เราเนี่ยได้รับตัวละครที่มาใหม่แบบฟรีๆเลยหนึ่งตัวนั่นเองนะครับแต่ทีนี้ท่านผู้ชมก่อนที่เราจะไปดูกิจกรรมกันนะครับผมว่าท่านผู้ชมลองไปดูคลิปแนะนำตัวละครใหม่ก่อนดีกว่าซึ่งผมบอกเลยนะว่าถ้าใครได้ดูคลิปนี้แล้วเนี่ยโอ้โหจะรู้สึกอยากได้ขึ้นมาทันทีเลยนะฮะและที่สำคัญนะครับเดี๋ยวผมเกริ่นนำไว้ก่อนเลยก็แล้วกันว่าเจ้าตัวใหม่ที่มาสองตัวเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าโหดทุกธาตุเลยนะครับเอาล่ะทีนี้เราไปดูในส่วนของคลิปวิดีโอแนะนำตัวละครใหม่กันก่อนเลยดีกว่านะครับ เอาละครับท่านผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างกับวิดีโอแนะนำตัวละครใหม่ทั้งสองตัวนะครับซึ่งผมบอกเลยนะว่าตอนที่ผมได้ดูวิดีโอนี้ครั้งแรกเนี่ยโอ้โหผมรู้สึกอยากได้คีตะเทพีแบบจัดๆเลยนะครับทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าในส่วนของกิจกรรมที่เขาจะแจกตัวละครให้กับเราเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะฮะโดยเจ้ากิจกรรมตัวนี้นะครับเขาก็ได้เริ่มต้นมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า เดือนพฤษภาคมตอน เก้าโมงเช้าแล้วนะครับซึ่งมันจะไปสิ้นสุดเอาวันที่ แปด มิถุนายนตอน สามทุ่มห้าสิบเก้า นาทีนั่นเองแต่ว่าท่านผู้ชมเดี๋ยวก่อนนะครับเพราะเจ้ากิจกรรมตัวนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการสะสมคะแนนเพื่อรับของรางวัลนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยเจ้าวันที่แปดที่เขาบอกกิจกรรมสิ้นสุดเนี่ยนั่นหมายความว่าเราเนี่ยจะไม่สามารถรับเจ้าแต้มกิจกรรมได้แล้วนะแต่ว่าเรายังสามารถเอาแต้มกิจกรรมที่ยังเหลืออยู่เนี่ยมาแลกของได้จนถึงวันที่ เก้า มิถุนายนตอน สี่ทุ่มเลยทีเดียวนะครับเอาล่ะทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของรายละเอียดกิจกรรมกันบ้างดีกว่านะครับโดยเจ้ากิจกรรมตัวนี้นะครับเขาก็ได้บอกกับเรานะครับว่าเขาจะแจกตัวละครตัวใหม่ให้กับเราฟรีๆหนึ่งตัวเลยนะครับและยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะฮะเขายังมีกิจกรรมในส่วนของการอัพเลเวลตัวละครใหม่ให้กับเราอีกด้วยซึ่งเจ้ากิจกรรมตัวนี้นะครับเขาจะแบ่งเป็นทั้งหมดสามโซนด้วยกันนี่เห็นไหมมันจะมีวงๆอยู่สีเหลืองๆนะครับอันนี้ก็คือโซนที่หนึ่งนั่นเอง โดยเจ้าโซนที่หนึ่งตัวนี้นะครับมันก็คือการเล่นกิจกรรมแบบรายวันเพื่อสะสมแต้มคะแนนนั่นเองนะครับซึ่งกิจกรรมที่เขาจะมีมาให้เราเล่นเนี่ยก็จะมีทั้งการเล่นด่านเนื้อเรื่องนะครับป๊อตปัตตภีหรือว่าเขาวงกตแห่งทาทารัสนะครับรวมไปถึงการเล่น dungeon ไคลอสนะครับแล้วก็การลง arena หรือว่าสงครามกิลเนี่ยก็ได้แต้มด้วยแต่ลักษณะการได้แต้มของเขานะครับก็คือให้เราเนี่ยลง dungeon ที่เขากำหนดนะครับในจำนวนรอบที่ครบด้วยนะอย่างเช่นเจ้า dungeon ไคลอสตัวนี้นะครับเขาก็จะให้เราลงทั้งหมดเนี่ยสิบรอบต่อหนึ่งวันนั่นเองและเมื่อเราลงครบสิบรอบแล้วนะครับนั่นก็เท่ากับว่าเราเนี่ยผ่านหนึ่งภารกิจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะโดยท่านผู้ชมจะสังเกตนะครับว่าเขาเนี่ยมีภารกิจรายวันให้เราลงทั้งหมดสี่หัวข้อด้วยกันอย่างเช่นนะครับนี่การผ่านด่านเนื้อเรื่องสิบห้าครั้งนะครับหรือว่าจะเป็นการลง arena สิบครั้งนะฮะซึ่งแน่นอนนะครับว่าเขาเนี่ยก็มีเรื่องของการผ่านเงื่อนไขภารกิจประจำวันด้วยนะครับโดยในการผ่านภารกิจประจำวันหนึ่งครั้งเนี่ยเราก็จะได้แต้มสองแต้มนะครับแล้วก็เป็นเหรียญในเกมเนี่ยถึง ห้าหมื่น เหรียญด้วยกันและในส่วนการผ่านภารกิจสองอันนะครับเราก็จะได้แต้มเนี่ยเพิ่มมาอีกสามแต้มและยังได้ Energy มาเพิ่มให้กับเราด้วยนะครับและสุดท้ายนะครับการผ่านภารกิจถึงสามอันเนี่ยเราก็จะได้แต้มเพิ่มมาอีกห้าแต้มด้วยกันนะครับและที่สำคัญนะผู้ชมเรายังได้เงิน cash มาอีกสามสิบเม็ดด้วยนะฮะซึ่งรวมๆแล้วนะครับในการทำภารกิจรายวันพวกนี้เนี่ยเราจะได้แต้มมาทั้งหมดวันละสิบแต้มด้วยกันนะครับและนอกจากการทำภารกิจรายวันเพื่อรับแต้มพวกนี้แล้วนะครับเขายังมีในส่วนของการสุ่มกาชาปองเพื่อรับแต้มอีกด้วยท่านผู้ชมโดยในการสุ่มกาชาปองนี้นะครับผมบอกไว้ก่อนว่าเขาจะมีแต้มรวมให้กับเราเนี่ยแค่หนึ่งร้อยแต้มเท่านั้นนะฮะและที่สำคัญมันไม่ใช่รายวันนะอันนี้ผมบอกไว้ก่อนอันนี้คือสรุปทั้งซีซั่นเลยนะครับก็คือในช่วงระยะเวลากิจกรรมตัวนี้เนี่ยการ summoner monster ต่างๆนะครับเราจะได้รับแต้มเนี่ยรวมๆไม่เกินหนึ่งร้อยแต้มนั่นเองโดยเขาจะแบ่งเป็น monster สามดาวนะครับที่เราสุ่มได้เนี่ยจะได้รับหนึ่งแต้มและ monster สี่ดาวขึ้นไปเนี่ยเราจะได้รับแต้มถึงสิบแต้มด้วยกันนะครับเอาล่ะทีนี้ท่านผู้ชมเรามาดูในส่วนที่สองกันบ้างดีกว่านะครับซึ่งในส่วนที่สองของกิจกรรมตัวนี้เนี่ยก็คือการนำแต้มกิจกรรมรวมทั้งหมดนะครับเพื่อมากดรับของรางวัลนั่นเองโดยเขาจะมีของรางวัลให้นะครับตั้งแต่นี่สิบแต้มเลยนะครับได้ค่า energy หนึ่งร้อยเหรียญเลยแล้วก็ยังมีโอ้โหสามสิบแต้มได้เงินในเกมนะครับแล้วก็มีเงิน cash ด้วยท่านผู้ชมยาวไปจนถึงหนึ่งร้อยแต้มเลยนะครับนี่โอ้โหท่านผู้ชมพอเราครบหนึ่งร้อยแต้มเนี่ยเราก็จะได้ตัวละครสี่ดาวที่มาใหม่นะครับหรือก็คือเจ้าตัวคีตะเทพีนั่นเองท่านผู้ชมแต่ว่าเราจะได้เป็น scroll นะเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องเอาไปสุ่มธาตุเอาเองนะครับว่าเราจะได้ธาตุไหนมาครอบครองนั่นเองซึ่งผมบอกเลยท่านผู้ชมว่าเจ้าคีตะเทพีเนี่ยน่าเล่นทุกธาตุเลยนะครับเอาล่ะทีนี้มันก็ยังมีของรางวัลอีกชิ้นหนึ่งนะครับนั่นก็คือการสะสมครบหนึ่งร้อยห้าสิบแต้มเนี่ยเราก็จะได้เจ้าเดวิลมอนตัวนี้มาด้วยนั่นเองนะฮะเอาล่ะทีนี้ท่านผู้ชมเรามาดูในส่วนที่สามกันบ้างดีกว่านะครับโดยเจ้าส่วนนี้เนี่ยผมบอกไว้ก่อนว่าเขาจะเปิดให้เราเล่นได้นะครับก็ต่อเมื่อเราได้เจ้าตัวคีตะเทพีตรงหน้ากิจกรรมตัวนี้มาแล้วเท่านั้นนะฮะ แล้วทีนี้นะครับเมื่อเราเปิดเจ้ากิจกรรมตัวนี้ได้แล้วเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะครับโดยเจ้ากิจกรรมตัวนี้นะครับมันก็คือการเอาคีตะเทพีที่เราเปิดได้มาเนี่ยมาทำการ up level skill นั่นเองนะผู้ชมนี่บอกเลยว่าโคตรดีนะครับไม่เพียงแต่เราจะได้รับ monster ที่มาใหม่ล่าสุดแบบฟรีๆเลยนะเรายังสามารถ up skill ของ monster ตัวนั้นได้แบบฟรีๆอีกด้วยนะครับและที่สำคัญนะผู้ชมมันยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับด้านล่างสุดของกิจกรรมเนี่ยเขายังมีเรื่องของการเอาแต้มมาแลกเป็นของรางวัลพวกนี้ได้อีกด้วยนะฮะโดยเจ้าของรางวัลพวกนี้นะครับที่ผมว่ามันเด็ดๆนะก็จะมีเงิน cash นะครับแล้วก็มี scroll ธาตุด้วยโอ้โหอันนี้ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับอ่ะทีนี้ผมว่าคร่าวๆพอหอมปากหอมคอก็ประมาณนี้นี่แหละเพื่อนๆก็อย่าลืมไปทำกิจกรรมกันด้วยนะครับและสำหรับตอนนี้นะครับผมว่าสิ่งที่ผมพอจะทำได้ก่อนพวกเลยเนี่ยก็คือเรื่องของการสุ่มกาชาปองนั่นเองนะครับขอกดเข้าไปดูหน่อยชึบอ่าโอ้ยไม่มี scroll เลยโอ้โหยังดีว่ามี scroll แบบธรรมดาอยู่หกใบนะครับแล้วก็มีเงิน cash อยู่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับก็หกใบบวกเงิน cash ก็น่าจะสุ่มได้ประมาณเจ็ดครั้งนะครับผมว่าเราลองมาจัดกันดูซะหน่อยดีกว่าท่านผู้ชมนี่จัดไปสวยๆหนึ่งทีฟรึบฟ้าไม่ผ่าฟ้าไม่ผ่าก็ skip ไปเลยนะครับโอ้โหสามดาวผมได้มาหนึ่งแต้มแล้วนะทีนี้ต่อไปเลยนะครับปึ๊บจัดไปคือเท่ากับว่าถ้าผมได้ตัวละครสี่ดาวมาสิบตัวเนี่ยผมก็จะได้ครบหนึ่งร้อยแต้มพอดีเลยนะอ่ะเอาเป็นว่าเราจะนับพวกสามดาวด้วยนะครับตอนนี้ผมได้สองแต้มแล้วท่านผู้ชมจัดไปอีกทีนึงนะครับโบรตัวที่สามฟ้าก็ยังไม่ผ่าเหมือนเดิมนะฮะโอ้โหไม่ค่อยอยากจะลุ้นอะไรเท่าไหร่เลยไอ้สกอร์ตัวนี้เคยได้อะไรดีๆบ้างวิดิสามดาวอีกแล้วท่านผู้ชมโอ้โหบอกเลยว่าหนึ่งแต้มรัวๆนะฮะอ่ะจัดไปลูกพ่อฟ้าผ่าสักทีก็ยังดีเว้ยเฮ้ยโอ้โหนี่ไม่มีผ่าเลยนะครับบรึบโอ้โหดอกสุดท้ายของสกอร์เราก็ไม่ได้นะครับทีนี้มาเราลองมาใช้เพชรกันบ้างดีกว่าท่านผู้ชมเผื่ออะไรมันจะดีขึ้นนะครับชืบ โอ้โหท่านผู้ชมไม่ผ่าเหมือนเดิมนะครับโอ้อะไรกันนี่แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวขอเข้าไปดูแต้มหน่อยว่ามันได้หนึ่งแต้มจริงหรือเปล่าชืบเลื่อนลงมานะครับนี่โอ้โหท่านผู้ชมตอนนี้ผมได้มาเจ็ดแต้มแล้วนะฮะจากหนึ่งร้อยแต้มเอาเป็นว่านะครับระหว่างนี้เนี่ยก่อนที่จะหมดเวลาผมเหลือเวลาอีกสี่วันหน่อยๆนะครับเดี๋ยวผมต้องไปสะสมเจ้าตั๋วกาชาปองจากหอคอยร้อยชั้นซะหน่อยแล้วท่านผู้ชมและที่สำคัญนะครับผมต้องเอาพวก Energy เนี่ยไปลงทำกิจกรรมพวกนี้ด้วยโอ้โหไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าแต่เท่าที่ผมคำนวณดูนะผมว่ามันทันอยู่แล้วนะครับเอาละครับท่านผู้ชมเรากลับมาในส่วนของกิจกรรมสุดท้ายกันบ้างดีกว่านะครับโดยเจ้ากิจกรรมตัวนี้นะครับเขามีชื่อว่า Summoners War Mentor Thailand นั่นเองนะครับโดยเจ้ากิจกรรมตัวนี้นะครับก็จะเป็นการแข่งขันรูปแบบ Mentor Mentee โดยเขาจะให้โค้ชเนี่ยทำการเทรนเนอร์ลูกทีมนะครับซึ่งแน่นอนนะฮะว่าโค้ชที่ถูกรับเชิญมาในรอบนี้เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าท่านผู้ชมหลายคนน่าจะคุ้นหน้ากันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับซึ่งทั้งสี่คนนี้นะครับก็มีโค้ชอูโค้ชก้องโค้ชเอฟและที่สำคัญโค้ชนัทโยของเราก็มาด้วยเหมือนกันนะฮะเอาเป็นว่าสำหรับใครที่อยากจะร่วมกิจกรรมนะครับแล้วก็ดูไลฟ์สดของโค้ชทั้งสี่คนเนี่ยผมก็ได้เอาลิงก์แปะไว้ให้ที่ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับก็ถึงเวลามาดูของจริงกันแล้วนะฮะว่าเจ้าตัวละครที่มาใหม่ทั้งสี่ตัวเนี่ยมันจะน่าเล่นสักขนาดไหนนะครับโดยเริ่มต้นเนี่ยผมขออนุญาตรีวิวเจ้าตัวปรมาจารย์พู่กันธาตุไฟก่อนเลยก็แล้วกันนะฮะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตสรุป skill leader ของเจ้าปรมาจารย์พู่กันแต่ละธาตุก่อนก็แล้วกันนะครับซึ่งเจ้าปรมาจารย์พู่กันทุกธาตุเนี่ยท่านผู้ชมเขาจะ leader คล้ายๆกันเลยนะนั่นก็คือการเพิ่มพลังโจมตีให้กับ monster ธาตุของตัวเองนั่นเองนะครับอย่างเช่นเจ้าธาตุไฟเนี่ยเขาจะเพิ่มพลังโจมตีธาตุไฟ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าถ้าเป็นธาตุมืดนะครับเขาก็จะเพิ่มพลังโจมตีธาตุมืด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองทีนี้เรามาดู skill แรกของปรมาจารย์ธาตุไฟกันก่อนเลยดีกว่านะครับโดยเจ้า skill ของตัวนี้นะครับเขาบอกว่าการโจมตีศัตรูเนี่ยมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำการลดเกจศัตรูลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะผู้ชม ซึ่งแน่นอนนะครับว่าถ้าเราอัพ skill ตัวนี้จนถึงเลเวลหกเนี่ยอัตราในการลดเกจของศัตรูเนี่ยจะเพิ่มจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าแค่ skill แรกนี่ก็ค่อนข้างเกรียนแล้วนะครับแล้วทีนี้ต่อมาเรามาดู skill ที่สองกันนะครับโดยเจ้า skill ตัวนี้นะครับมันก็คือการผนึกศัตรูไว้นั่นเองท่านผู้ชมโดยเจ้าการผนึกเนี่ยผมบอกไว้ก่อนนะว่ามันไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการโจมตีหรือว่าการใช้ passive หรือว่าการทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเรียกได้ว่าโดนตัดออกจากเกมนั้นไปหนึ่ง turn เลยทีเดียวนะครับและที่สำคัญนะครับเขาก็ยังมีเขียนบอกไว้อีกด้วยว่าระยะเวลาในการผนึกเนี่ยจะเพิ่มขึ้นตามความเร็วของตัวละครด้วยนะครับโอ้โหเรียกได้ว่า skill ที่หนึ่งก็เกรียนแล้วเจอ skill ที่สองเข้าไปอีกนี่ยิ่งเกรียนเข้าไปใหญ่เลยนะฮะทีนี้ต่อมาเรามาดู skill สุดท้ายกันบ้างดีกว่านะครับโดยเจ้า skill นี้นะครับเขาบอกว่าเจ้า skill นี้เนี่ยจะทำการโจมตีศัตรูทุกตัวนะครับแล้วก็ถอนเอฟเฟกต์เพิ่มพลังทั้งหมดออกเกลี้ยงเลยท่านผู้ชมเรียกได้ว่าล้าง buff ชาวบ้านเขาแบบทั้งทีมเลยทีเดียวนะฮะและยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับเขายังบอกอีกว่าหลังจากนั้นเนี่ยเขาจะทำการ buff เพิ่มพลังโจมตีให้กับพวกตัวเองทั้งหมดเป็นเวลาสอง turn อีกด้วยโอ้โหท่านผู้ชมรวมๆแล้วเนี่ยผมว่าเจ้าพู่กันธาตุไฟตัวนี้นี่โอ้โหโคตรเกรียนเลยนะครับอ่ะทีนี้ต่อมานะครับเดี๋ยวเราลองมาดูธาตุแสงกันบ้างดีกว่าเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยบอกว่าธาตุแสงน่าจะดีที่สุดแล้วนะครับโดยเริ่มต้นนะครับ skill แรกเลยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการโจมตีนะครับแล้วก็ลดเกจเหมือนกับธาตุไฟเมื่อกี้เลยท่านผู้ชมซึ่งเอาจริงๆแล้วนะครับทุกธาตุเนี่ย skill ที่หนึ่งมันก็จะเหมือนกันหมดอยู่แล้วนะครับนี่เห็นไหมเหมือนกันเกลี้ยงเลยนะครับและในส่วนของ skill ที่สองนะครับก็ยังเหมือนกับธาตุไฟอีกด้วยท่านผู้ชมก็คือการผนึกศัตรูนะครับหรือว่าตัดศัตรูออกจากเกมไปหนึ่ง turn นั่นเองแต่ว่าเดี๋ยวเราขอดูธาตุอื่นหน่อยนะครับ skill ที่สองอ๋อธาตุอื่นมันก็ไม่เหมือนกันนะครับก็คือจะมีธาตุไฟกับธาตุแสงนะครับที่เหมือนกันเอาล่ะทีนี้นะครับมาดูในส่วนของ skill สุดท้ายกันบ้างดีกว่าโดยเจ้า skill ตัวนี้นะครับเป็น skill โจมตีกลุ่มและที่สำคัญท่านผู้ชมเขาบอกว่าการโจมตีนี้เนี่ยจะไม่สามารถโจมตีโต้กลับได้อีกด้วยนะครับโอ้โห และยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะเขายังบอกอีกด้วยว่าเจ้า skill ติดตัวทั้งหมดของฝั่งศัตรูเนี่ยจะไม่ทำงานด้วยท่านผู้ชมโอ้โหบอกเลยนะครับว่าอย่างนี้เนี่ยไอ้พวกที่มี skill passive แบบคืนชีพหรือว่าเป็นอมตะเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าง่อยกินกันเลยทีเดียวนะครับแม่เรียกได้ว่าธาตุแสงนี่ไม่ธรรมดาจริงนะครับคือผมว่าน่าเล่นกว่าธาตุไฟอีกว่ะเอาล่ะทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของตัวใหม่อีกตัวหนึ่งกันบ้างดีกว่านะครับซึ่งเจ้าตัวที่ว่านี้นะครับนี่ก็คือเจ้าคีตะเทพีของเรานั่นเองนะผู้ชมซึ่งเจ้าคีตะเทพีพวกนี้นะครับผมบอกไว้ก่อนว่า skill leader ของเขาเนี่ยทุกธาตุเลยนะท่านผู้ชมจะเป็น skill ที่เอาไว้ใช้ในการต่อสู้แบบกิลนะครับเนี่ยเขาเขียนว่าใช้ในเนื้อหากิลนั่นเองอ่ะเดี๋ยวลองดูธาตุอื่นนะครับเนี่ยเห็นไหมมันขึ้นตัว G หมดเลยนะครับก็คือเป็น skill ที่ใช้สำหรับกิจกรรมในส่วนของกิลนั่นแหละเอาง่ายๆเลยนะฮะแล้วทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของธาตุน้ำดีกว่านี่ท่านผู้ชมจริงๆแล้วผมชอบธาตุน้ำที่สุดแล้วนะในส่วนของ skill แรกธาตุน้ำนะครับเขาบอกว่าจะทำการโจมตีศัตรูนะครับโดยมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเพิ่มโอกาสในการโจมตีฉลับนะครับเป็นเวลาสอง turn ด้วยกันท่านผู้ชมและต่อมา skill ที่สองนะครับนี่เจ้า skill นี้เนี่ยเขาบอกว่าจะทำการโจมตีศัตรูทั้งหมดสามครั้งด้วยกันนะครับโดยการโจมตีแต่ละครั้งเนี่ยจะมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยติด stun เป็นเวลาหนึ่ง turn ด้วยกันและที่สำคัญนะครับเขายังมีบอกด้วยว่าถ้าหากเป้าหมายเนี่ยติด stun หรือว่าเคลื่อนไหวไม่ได้นะครับจะทำการลดเกจโจมตีลง สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะผู้ชมโอ้โหเรียกได้ว่า skill นี้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะฮะและต่อมา skill ที่สามนะครับเจ้า skill นี้เนี่ยเขาบอกว่าเจ้าตัวคีตะเทพีของเรานะครับจะทำการบรรเลงเพลงนะฮะเพื่อมอบภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองเป็นเวลาหนึ่ง turn ด้วยกันนะครับและที่สำคัญนะครับในขณะที่บรรเลงเพลงอยู่เนี่ยเขาก็จะทำให้ศัตรูนะครับไม่สามารถรับเอฟเฟกต์เพิ่มพลังใดๆได้เลยนะฮะจนกว่าจะเริ่ม turn ต่อไปนั่นเองท่านผู้ชมโอ้โหบอกเลยว่า skill นี้โคตรเกรียนเลยอะแต่เขาก็มีเงื่อนไขด้วยนะครับเขาบอกว่าในขณะที่ใช้ skill นี้บรรเลงเพลงอยู่เนี่ยตัวของเรานะครับจะไม่สามารถโจมตีประสานได้หรือว่าโจมตีโต้กลับก็ทำไม่ได้ด้วยเหมือนกันนะครับอ่ะเอาเป็นว่าท่านผู้ชมรวมๆแล้วเนี่ยผมว่าก็ยังน่าเล่นอยู่ดีนะฮะอ่ะท่านผู้ชมผมสรุปเลยก็แล้วกันนะครับก็คือเจ้าคีตะเทพีทั้งสามธาตุเนี่ยไม่ว่าเราจะสุ่มได้ธาตุไหนมาก็แล้วแต่นะผมบอกได้เลยว่าน่าเล่นทุกธาตุเลยนะครับและที่สำคัญนะครับสำหรับใครที่สุ่มได้นี่เจ้าปรมาจารย์ผู้กันมาเนี่ยอันนี้ผมขอแสดงความยินดีด้วยอย่างสูงเลยนะเพราะเจ้าตัวนี้เนี่ยโคตรเกรียนเลยนะครับท่านผู้ชมเอาละครับท่านผู้ชมและทั้งหมดนี้คือการรีวิวกิจกรรมที่มาใหม่ล่าสุดเลยนะครับของเกม Summoners War นั่นเองและเหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะฮะก็อย่าลืมเลื่อนลงไปที่ใต้คลิปแล้วก็ช่วยกันนะครับกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องนายขนดกเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับผม